น่ะอ่าอ่าอาหารยูซูนกัคโตเรโวอรอันเดอ,ดอดแต่สิว่าน้อยหนึ่งเนาะช่วงมาใหม่ๆนะ่ะปากบริได้กินดังบริได้ดสรสชาติน่ะกินได้ได้กินอย่างก็คือว่าเออโอเคเนาะ เมื่อนี้ก็ได้แกงแกงตีินหมูอยากได้อรจะากินอันนี้เป็นอาหารที่ว่ายูสูนสูนปินปัวตอนตอนปากโบได้กินดังโบได้รสชาตินะกินได้แต่ตอนนี้ ปากเริ่มได้กินลด้ดังเริ่มได้รสชาติละโคตรเค็มว่ะออกบัานเกินเลยแต่ก็ต้องได้กินแกงพะกาตินมีใส่หมูบดใส่ผักแจวซ่ะอาหารอาบน้า บัตด,ดปากได้กินม้าแล้วกะนน้ำงก้วของน้ำโคตรเลยเหม็นนะกินอาหารกั เซลซะาทหารอาบนะครับปากได้กินดังได้ราสชาติก็เริ่มตีได้ป่ะนี่ยนะ